สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้เราจะพากันไปเที่ยวทิปนะครับ จะพาไปสำรวจตู้วัตถุมงคลที่วัดจุฬามณีนะครับ ไปดูว่ามีวัตถุมงคล อะไรน่าสนใจบ้างนะครับ เริ่มกันที่เหรียญแรกนะครับเหรียญเทวบดีรุ่น2ปี54เนื้อทองเหลืองนะครับ นี่ราคาวัดนะ300 บาทนะครับ ต่อมาเป็น ท้าวเวสสุวรรณ รุ่นจิ๋วปี55เนื้อทองแดงนะครับโอ้โหจิ๋วมากนะครับขนาดเท่าเหรียญ1 บาทเลยนะครับ100 บาท ต่อด้วยรุ่นปี53นะครับ องค์ลอยปี53เนื้อทองแดง นะครับ300ผมมีเป็นปี62 63นะครับเป็นรุ่นย้อนยุคปี32ใช่ไหมนะครับ แต่ว่าเป็นเนื้อนวะแก่ทองคำนะครับของผมนี่เช่ามานะ อันนี้เป็นรุ่นปี53นะครับยังมีอยู่ที่วัดนะ300 บาท เนี่ยอันนี้รุ่นปี58นะครับเป็นเข่าย่อนะ <coughs> เนื้อรมมันปูนะครับ200 บาท ต่อด้วยรุ่นเพชรกลับนะครับ ปี59เนื้อทองแดงนะครับ เหรียญจะเล็ก นะครับ ก็เหมาะสำหรับให้เด็กห้อยนะครับหรือว่าให้ผู้หญิง ห้อยแขวนนะครับ อันนี้เป็น ชุบทองนะครับกระไหลทองนั่นเองนะครับ500นะ ทองแดง100ถ้าเป็นกระไหล500นะครับ แล้วก็เป็น รุ่นหน้าเทพลมดำปี62นะครับ200 บาทนะครับ นายักษ์จิ๋วปี62นะครับ100แล้วก็จะมีเหรียญนะครับ เป็นรุ่น สองมหาเทพนะครับ ก็คือด้านหน้าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณด้านหลังเป็นพระพิฆเนศนะครับ เนื้อเงินนี่ราคาปรับขึ้นเป็น 2,700 นะครับ เนื้อเงินลงยาเขียว เนื้อเงินลงยาฟ้าก็เหมือนกันนะครับ เนื้อเงินลงยาส้มเนื้อมหาชนวนแล้วนะอันนี้เป็นเนื้อเงินใช่ไหมต่อไป เนื้อชนวนชุบเงิน900 บาทนะครับ อันนี้ลงยาเหลืองนะครับ มหาชนวนยาชมพูนะครับ แล้วก็เป็น ยาเขียวนะครับ ยาฟ้านะ สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับ ก็ลงยาม่วง ครับ ก็เป็น กระไหลทองนะครับ600ไม่ลงยานะครับ ก็ ทองแดง ขัดเงาก็จะ500นะครับ เนื้อชนวนลมดำโบราณ500นะครับ อันนี้น่าจะเป็นชุดกรรมการนะครับ3เหรียญก็ราคาปรับเป็น 1,700 นะครับ แล้วก็เป็นรุ่นปกมะขามปี60นะครับ เนื้อชนวนนะครับยันนูนนะ200 บาทนะครับ รุ่นนี้มีช่างเอาไปทำแหวนกันนะครับสวยมากเลยนะครับ ผมก็เอาไปทำมา1วงนะครับ เพื่อนอาจจะได้เห็นไปแล้วนะ อันนี้เป็นยันนูนเหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นรุ่น4นะครับอันนี้รุ่นไหนอันนี้รุ่นปี60นะครับ ก็มาเป็นรุ่น4นะ เนื้อสัตตะนะครับสัตตะโลหะก็คือโลหะ5ชนิดนะครับเอามาหลอมนะครับ ก็เป็น เนื้อนวะ สัตตะ100นะครับนวะ400นะครับนวะก็คือ9นะ ใช้โลหะ9ชนิดนะครับโลหะมงคล9ชนิดในการหลอมนะครับ ก็เป็นใบมะขามหน้าเทพนะครับโอ้โหจิ๋วเลยนะครับ เป็น แล้วก็เป็นเนื้อทองแดงเมื่อกี้เนื้ออะไรเนื้อนวะนะครับ นวะ300ทองแดง50 บาทนะครับ เห็นไหมครับเช่าที่วัดราคาดีๆนะครับ เงินเข้าวัดทุกบาททุกสตางค์นะครับ เต่ารุ่น1นะครับก็ยังมีอยู่นะ ใครชอบเต่านะครับ เต่าเนื้อเงิน 2,500 นะครับ เนื้อเงินลงยานะยา3สี ถ้าเป็นเงินบริสุทธิ์ก็ 2,000 แล้วก็เป็นเนื้อนวะนี่ 1,000 ผมก็เช่านวะมานะ แต่เป็นพิมพ์เล็กนะครับเดี๋ยวให้ดู ชนวนชุบเงินซาติน500เนื้อทองแดง500นะครับเวลาลมซาตินแล้วมันจะชัดขึ้นนะ อย่างเงี้ยคือแบบเห็นอะไรได้ส่องดูง่ายดูสวยนะครับ อย่างเงี้ยถ้าไม่ลมก็ จะดู ไม่ค่อยคมเท่าไหร่แต่ว่าคือแล้วแต่คนชอบนะครับเนื้อตะกั่วนมกุเก่านะครับ 1,000 บาทนะครับ แล้วก็มาเป็นพิมพ์เล็กนะครับพิมพ์เล็กจะเป็นทองแดงเถื่อน200นะครับ อันนี้เป็นเนื้อผงไม้พยุงนะครับพยุงให้เรา ดีขึ้นนะครับ100แล้วก็เป็น ชนวนชุบเงินซาตินนะครับพิมพ์เล็กนะ พิมพ์เล็กอันนี้ก็เป็นพิมพ์เล็กเหมือนกันนะครับ ก็เป็น ตะกั่วเก่าหน้ากากกระไหลทองนะครับ 1,500 บาท แรงเถื่อนนะครับ400แล้วก็เป็นเนื้อผงพยุงนะครับ พิมพ์เล็กเหมือนกันนะครับนี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่150 บาท ชุดกรรมการ3เหรียญนะครับ3องค์ 1,000 บาทนะครับแล้วก็หมดแล้วนะครับ เห็นไหมนี่คือ วัตถุมงคลที่วัดนะครับเช่าหาได้ที่วัดจุฬามณีได้เลยนะครับ ถ้าอยากได้ราคา ไม่โดนบวกนะครับอาจจะโดนบวกค่าส่งนะ ผมว่ามีค่าส่ง100 บาททุกรายการนะครับแต่ถ้าเช่าเยอะก็คือหมายความว่า เช่ารวมๆกันเนี้ย300 100 300เงี้ยก็คือรวมส่งทีเดียวก็100 บาทเหมือนเท่าเดิมนะครับ ประมาณนี้นะสำหรับใครที่สนใจเช่าหานะครับวัตถุมงคลนะครับแต่รุ่นแรงแรงดังๆก็หมดเกลี้ยงไปแล้วนะครับ